ทาง ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของไทยกับญี่ปุ่นนั้นเนี่ยมีความใกล้ชิดกันมากขึ้น
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระบรมสารีริกธาตุพระพุทธรูปและพระราชทรัพย์ให้แก่พุทธศาสนิกชนชาวญี่ปุ่นเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ทำให้วัดนิไทจิเมืองนางโงย่าแห่งนี้ถือกำเนิดขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูปทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์อันดีระหว่างทั้งสองประเทศ เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชกรมขุนสุโขทัยธรรมราชา พระองค์ทรงสำเร็จการศึกษานายทหารเสนาธิการที่ฝรั่งเศส ในระหว่างเส้นทางเสด็จกลับกรุงสยามได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลา สิบห้า วัน และเมื่อพระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีก็ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการในระหว่างวันที่ หกถึงเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นเครื่องยืนยันถึงมิตรไมตรีอันดีระหว่างสยามกับญี่ปุ่นที่มั่นคงสืบมาจนปัจจุบัน
เผยแผ่พระบรมโพธิสมภาร เสด็จเยือนเพื่อนบ้านทั้งไกลใกล้ กระชับมิตรแปรปรับกระชับใจ รังสรรค์ยุคสุขสมัยด้วยไมตรี
พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการในระหว่างวันที่ หกถึงเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ในครั้งนั้นทางการญี่ปุ่นได้จัดพิธีรับเสด็จที่กรุงโตเกียวอย่างสมพระเกียรติและในระหว่างที่ประทับณกรุงโตเกียวพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีได้เสด็จพระราชดำเนินไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระจักรพรรดิฮิโรฮิโตและสมเด็จพระราชินีนางาโกะณพระราชวังอิมพีเรียล สวนฮิบิยาปาร์คใกล้กับพระราชวังอิมพีเรียลเป็นสถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีได้ทอดพระเนตรงานพิธีฉลองวันวิสาขบูชาในวันที่ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ซึ่งเป็นวันที่ชาวญี่ปุ่นให้ความสำคัญ ในครั้งนั้นมีชาวญี่ปุ่นมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมากและรู้สึกเป็นเกียรติยิ่งที่พระมหากษัตริย์และสมเด็จพระราชินีจากสยามทรงร่วมในพิธีนี้ด้วย สถานที่สำคัญอีกสองแห่งที่ทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมคือศาลเจ้ายาสุคุนิ ที่นี่เป็นสถานที่บรรจุดวงวิญญาณของทหารที่เสียชีวิตในสงครามกลางเมือง และศาลเจ้าเมจิ ที่นี่สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่สมเด็จพระจักรพรรดิเมจิแห่งยุคปฏิรูปบ้านเมืองญี่ปุ่น และสมเด็จพระจักรพรรดินีโซเคน การเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศญี่ปุ่นในครั้งนี้เป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสยามกับญี่ปุ่นได้อย่างแน่นแฟ้นขึ้น เป็นพระราชกรณียกิจด้านการต่างประเทศที่มีความสำคัญอีกครั้งหนึ่งในรัชกาลของพระองค์
เผยแผ่พระบรมโพธิสมภาร เสด็จเยือนเพื่อนบ้านทั้งไกลใกล้ กระชับมิตรแปรปรับกระชับใจ รังสรรค์ยุคสุขสมัยด้วยไมตรี
สยามและญี่ปุ่นต่างมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาไม่ต่างกัน ทำให้ญี่ปุ่นยังคงมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานและเป็นที่สักการะของชาวญี่ปุ่น ดังเช่น พระพุทธรูปไดบุสุ วัดโคโตกุอิน เมืองคามาคุระวัดแห่งนี้นอกจากจะประดิษฐานพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์อย่างพระไดบุสุแล้ว ที่นี่ยังมีร่องรอยของสัมพันธไมตรีระหว่างสยามกับญี่ปุ่นที่ยังคงปรากฏเป็นหลักฐานมาจนถึงทุกวันนี้ วันที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีเสด็จไปยังเมืองคามาคุระโดยรถไฟเพื่อทอดพระเนตรพระพุทธรูปไดบุตสุที่วัดโคโตกุอิน วัดแห่งนี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเคยเสด็จพระราชดำเนินมาทอดพระเนตรในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เมื่อครั้งที่ยังดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทั้งยังทรงปลูกต้นสนไว้เป็นที่ระลึกภายในสวนของวัดอีกด้วย นอกจากจะทอดพระเนตรพระพุทธรูปไดบุตสุและต้นสนที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปลูกไว้แล้ว พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ได้ทรงปลูกต้นสนไว้อีกต้นหนึ่งในบริเวณเดียวกันเป็นเครื่องยืนยันถึงสัมพันธไมตรีและความศรัทธาในพระพุทธศาสนาที่มั่นคงยั่งยืนมาตราบจนทุกวันนี้
เผยแผ่พระบรมโพธิสมภาร เสด็จเยือนเพื่อนบ้านทั้งไกลใกล้ กระชับมิตรแปรปรับกระชับใจ รังสรรค์ยุคสุขสมัยด้วยไมตรี
ภายหลังการเสด็จพระราชดำเนินเยือนญี่ปุ่นแล้ว พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินี ได้เสด็จพระราชดำเนินถึงกรุงวอชิงตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ และประทับแรมที่คฤหาสน์โอฟีฮอลล์ รัฐนิวยอร์ก ในช่วงเวลานั้น สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่มีการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย มีรัฐธรรมนูญของประเทศมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด พระองค์ได้ทอดพระเนตรการทำงานของรัฐบาลสหรัฐอเมริกา เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมนายเฮอร์เบิร์ต ฮูเวอร์ ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาและภริยา ณ ทำเนียบประธานาธิบดีกรุงวอชิงตันดีซี เป็นที่ทราบกันดีว่าพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสนพระทัยเรื่องการเมืองการปกครองของสหรัฐอเมริกาที่มีความเป็นประชาธิปไตยซึ่งสอดคล้องกับพระราชปณิธานของพระองค์ที่จะให้ปวงชนชาวไทยได้ปกครองตนเอง ด้วยเหตุนี้ในวันที่พระราชทานสัมภาษณ์แก่สื่อมวลชนอเมริกันจึงได้ทรงแสดงถึงพระราชปณิธานอย่างชัดเจนว่ามีพระราชดำริที่จะให้ประชาชนชาวไทยได้มีส่วนร่วมในการปกครองประเทศตามระบอบประชาธิปไตย
Your Honor, I desire to express our keen appreciation of your kind and generous
บทสัมภาษณ์ที่พระราชทานแก่หนังสือพิมพ์อเมริกันนับเป็นข่าวใหญ่ในประเทศไทยเพราะหนังสือพิมพ์ไทยใหม่ได้นำพระราชดำรัสที่ทรงให้สัมภาษณ์ไว้มาตีพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษและได้แปลเป็นภาษาไทยด้วย จะเห็นได้ว่าในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐอเมริกาครั้งนี้แม้จะมีจุดประสงค์หลักเพื่อรักษาพระเนตรของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ตามแต่พระองค์ก็ไม่ได้เสด็จเพื่อการรักษาพระองค์เพียงอย่างเดียวหากแต่ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่สำคัญในฐานะองค์พระประมุขของประเทศไปพร้อมกันด้วย
ทรงตราพระราชบัญญัติ ธรรมนูญรัฐจัดร่างวางวิถี สร้างสังคมสมสยามสู่ความดี สู่ความมีอารยประชาคม
การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานกิจการสาธารณูปโภคและการประกันภัยเป็นส่วนสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมรวมทั้งคุณภาพชีวิตคนไทยในปัจจุบัน ก่อนที่จะเป็นเช่นทุกวันนี้ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศใช้บังคับพระราชบัญญัติควบคุมกิจการค้าขายอันกระทบถึงความปลอดภัยหรือผาสุกแห่งสาธารณชน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กฎหมายฉบับนี้มีสาระสำคัญคือรัฐเป็นผู้ผูกขาดการประกอบกิจการค้าขายอันเป็นสาธารณูปโภคแต่ผู้เดียว เอกชนจะเข้ามาดำเนินการจัดทำจะต้องได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตหรือสัมปทานก่อน กำหนดถึงประเภทกิจการที่ถือว่าเป็นการค้าขายอันเป็นสาธารณูปโภคได้แก่การรถไฟรถรางขุดคลองเดินอากาศประปาชลประทานโรงไฟฟ้ารวมทั้งกิจการอื่นที่ดำเนินการได้ก็ต่อเมื่อได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตหรือสัมปทานก่อนเช่นกิจการประกันภัยธนาคารเครดิตฟองซิเอ หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กฎหมายฉบับนี้ถูกแก้ไขหลายครั้งจนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้มีประกาศของคณะปฏิวัติฉบับที่ ห้าสิบแปด ยกเลิกพระราชบัญญัติควบคุมกิจการค้าขายอันกระทบถึงความปลอดภัยหรือผาสุกแห่งสาธารณชนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รวมทั้งฉบับแก้ไข และกำหนดให้กิจการค้าขายอันเป็นสาธารณูปโภคซึ่งอยู่ในความควบคุมและต้องได้รับอนุญาตหรือสัมปทานจากรัฐมนตรีผู้เกี่ยวข้องก่อนจึงจะดำเนินการได้ ซึ่งส่งผลให้มีการให้สัมปทานกิจการสาธารณะแก่เอกชนหลากหลายรูปแบบอย่างทุกวันนี้
ทรงตราพระราชบัญญัติ ธรรมนูญรัฐจัดร่างวางวิถี สร้างสังคมสมสยามสู่ความดี สู่ความมีอารยประชาคม
ตลอดรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวหนังสือพิมพ์ถือเป็นสื่อมวลชนหลักที่ได้สร้างกระแสการเปลี่ยนแปลงทางความคิด ด้วยทรงมีพระบรมราโชบายที่จะผ่อนปรนการแสดงความคิดเห็นทางหน้าหนังสือพิมพ์ ทั้งยังทรงตราพระราชบัญญัติสมุดเอกสารและหนังสือพิมพ์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ที่มุ่งส่งเสริมมาตรฐานวิชาชีพและการกำกับดูแลตนเองมากกว่าการแทรกแซงหรือปิดกั้นทางความคิดเห็นเว้นแต่ในกรณีที่ทำผิดร้ายแรงทางการเมืองหรือหมิ่นพระบรมเดชานุภาพอย่างรุนแรง ในช่วงต้นรัชกาลระหว่างพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง มีหนังสือพิมพ์และวารสารมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ฉบับ หนังสือพิมพ์รายใหม่ประเภทรายวันเพิ่มขึ้นจำนวน ห้าสิบหก ชื่อฉบับ เท่ากับเป็นการเปิดช่องทางการสื่อสารในการแสดงความคิดเห็นผ่านทางหน้าหนังสือพิมพ์อย่างต่อเนื่อง
พอมาถึงรัชกาลที่เจ็ดเนี่ย ผู้ที่เป็นเป็นนักหนังสือพิมพ์ก็ก่อตัวขึ้นมา มาทำหนังสือจริงจังเลยคือไม่ได้ขึ้นไปอยู่กับราชการไม่ขึ้นก็อยู่โรงเรียนก็ออกมาทำหนังสือเลยใช่ไหม มันก็จะมีพิมพ์ไทยมีสีกรุงสีกรุงก็เน้นบันเทิง มีหนังหนังเข้ามาฉายแล้ว ก็จะมี มีประชาชาติใช่ไหมซึ่งพระองค์เจ้าวันก็มาเป็นบรรณาธิการเองอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีนักคิดนักเขียน มารวมกัน
จึงอาจกล่าวได้ว่าเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นผ่านหน้าหนังสือพิมพ์คือภาพสะท้อนเสรีภาพของประชาชนของเวลานั้นแม้ว่าจะอยู่ในยุคของสมบูรณาญาสิทธิราชก็ตาม
ทรงตราพระราชบัญญัติ ธรรมนูญรัฐจัดร่างวางวิถี สร้างสังคมสมสยามสู่ความดี สู่ความมีอารยประชาคม
การเปิดโอกาสให้บุคคลที่มีความรู้ความสามารถได้เข้ามามีบทบาทในกิจการบ้านเมืองอย่างเท่าเทียมด้วยการสอบแข่งขันเข้าบรรจุเป็นข้าราชการและใช้ระเบียบปฏิบัติเป็นแบบแผนเดียวกันอย่างในปัจจุบันนั้นเป็นเรื่องใหม่ของสังคมไทยเมื่อ แปดสิบ ปีก่อน เป็นผลมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวที่จะทรงเห็นควรมีกรรมการสอบคัดเลือกคนเข้ารับราชการเพื่อวางรากฐานการบริหารงานบุคคลของชาติให้เป็นระบบซึ่งแตกต่างจากเดิมที่ใครประสงค์จะเข้ารับราชการก็ไปฝากตัวแก่หัวหน้าส่วนราชการนั้นโดยตรง หลังจากมีผู้ถวายร่างพระราชบัญญัติหลายฉบับจนกระทั่งพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งกรรมการกลางสำหรับรักษาระเบียบข้าราชการพลเรือนมีชื่อเรียกในขณะนั้นว่า คณะกรรมการรักษาพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนหรือกรพ ทำหน้าที่ดูแลการบรรจุแต่งตั้งโยกย้ายควบคุมให้อยู่ในระเบียบวินัยของราชการ รวมทั้งจัดการสอบเพื่อเลือกสรรผู้สมัครเข้ารับราชการและจัดการศึกษาของนักเรียนหลวงฝ่ายพลเรือนที่ส่งไปศึกษาวิชาณต่างประเทศ หลังจากได้มีการพิจารณาแก้ไขรายละเอียดในที่ประชุมเสนาบดีหลายครั้งก็ทรงประกาศเป็นพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และซึ่งให้ใช้บังคับตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ผลแห่งพระราชดำรินั้นได้สร้างความเปลี่ยนแปลงและคุณูปการแก่กิจการข้าราชการพลเรือนมาจนถึงปัจจุบัน ต่อมาคณะกรรมการรักษาพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนหรือกรพ ได้เปลี่ยนชื่อเป็นคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือกพ รับผิดชอบงานด้านการบริหารบุคคลของข้าราชการพลเรือนเป็นกำลังสำคัญในการบริหารกิจการภาครัฐเพื่อพัฒนาประเทศชาติให้ก้าวหน้ามาจนปัจจุบัน
ทรงตราพระราชบัญญัติ ธรรมนูญรัฐจัดร่างวางวิถี สร้างสังคมสมสยามสู่ความดี สู่ความมีอารยประชาคม
Will also deeply touch the heart of my people, in whom there has existed for many, many years a marked feeling of friendship toward the American people and their government.
พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ขณะที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปรักษาพระเนตรและเยือนสหรัฐอเมริกาได้พระราชทานสัมภาษณ์แก่หนังสือพิมพ์อเมริกันหลายฉบับว่าทรงเตรียมการที่จะให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศ
For the gift of the freedom of your city.
หนังสือพิมพ์ส่วนใหญ่เสนอข่าวไปในทางเดียวกันว่าจะทรงปรับปรุงกฎหมายเทศบาลหลังเสด็จกลับถึงเมืองไทย
คือพระองค์ท่านทรงกล่าวถึงสิทธิในการเลือกตั้งของประชาชน ของพลเมืองสยามที่จะเกิดขึ้นใน การปกครองระดับเทศบาลนะครับซึ่ง พระองค์ท่านก็มีความกระตือรือร้นมีความปรารถนา อย่างแรงกล้าที่จะให้ประเทศสยามตอนนั้นมีเทศบาล เต็มรูปเสียทีในช่วงที่ฉันคือช่วงที่พระองค์ยังมีชีวิตอยู่นะครับ กล่าวคือจะมีการเลือกตั้งของประชาชนพลเมืองในเขตเทศบาลแล้วก็เทศบาลนั้นก็จะเป็นที่ฝึกฝน รูปแบบของสภาท้องถิ่นมีรูปแบบการเก็บภาษีนะครับให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหาร